จังหวัดสมุทรสงครามจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัด และปิดการอบรมก่อนสอบนักธรรมชั้นโทและชั้นเอก พระภาวนาวิสุทธิโสพลเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประธานฝ่ายฆราวาสพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการคณะสงฆ์และประชาชนเข้าร่วมพิธีณอาคารอเนกประสงค์วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โดยได้รับกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท